สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามนะคะ จะพามาดูประเพณีการตักบาตรขนมครกน้ำตาลทรายค่ะซึ่งมีเพียงแค่ที่เดียวในโลกด้วย
ประเพณีตักบาตรขนมครกน้ำตาลทรายเป็นประเพณีเก่าแก่ที่วัดแก่นจันทร์เจริญ ตำบลบางพรม อำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ 1 ปีมีเพียงแค่1ครั้ง ตรงกับวันพระขึ้น8ค่ำเดือน10
เริ่มที่การตักบาตรขนมครกน้ำตาลทรายเกี่ยวกับหลวงปู่โฮ หรือพระครูสุนทรสุตกิจอดีตเจ้าวาด ท่านได้ดำริริเริ่มเอาไว้ เมื่อสมัยพ.ศ. 2473 ท่านมาเป็นเจ้าวาดก็มาดำริว่าพระจำพรรษามาก มีแม่ค้าขนมครกพายเรือมาทั้งสองคลองเนี่ย ก็มาเจอกัน ท่านนึกขึ้นมาว่าอยากจะให้พระได้ฉันขนมครกทั่วๆกัน จึงได้ให้ มีนัดให้ แม่ค้ามาขายขึ้นบนบกคือที่ท่าน้ำจะให้โยมซื้อขนมครกถวายพระ แล้วญาติโยมมาตอนเช้าทำบุญ อย่างนี้เมื่อทำบุญเสร็จแล้ว แล้วก็อีกรอบหนึ่งก็ มีลูกหลานที่ขึ้นตาลกันอยู่ก็ให้มา ทำบุญรอบสอง
คุณผู้ชมสงสัยเหมือนเรไหมคะว่าทำไมต้องตักบาตรขนมครกคู่กับน้ำตาลทราย เพราะขนมครกก็หวานอยู่แล้ว แล้วน้ำตาลทรายนั้นเอามาทำอะไร
ก็คือเพิ่มรสชาติให้มันอร่อยขึ้นทีแรกมันเป็นแบบอาจจะรสก่อยใส่แต่เกลืออย่างเดียว
ก็คือแต่ก่อนเนี่ยขนมครกรสชาติจะแบบไม่ได้หวานมากขนาดนี้
ใช่ใช่ค่ะ แต่ก็เป็นของคู่กันเป็นของชาวบ้านที่นี่มาช่วยวัด
อ๋อ ค่ะ
คือมีผู้บริจาคน้ำตาลทรายน้ำมะพร้าวแล้วก็แป้ง ทางวัดก็มาจัดทำแล้วก็ชาวบ้านก็จะมาช่วยกันออกร้าน
อ่า อ๋อ แล้วอย่างนี้เวลาการปรุงรสอะไรอย่างเงี้ยคะ
อ๋อมีแม่ครัวใหญ่ปรุงอยู่หม้อหนึ่งคนเดียวปรุง
ก็จะมีคนที่คอยคุมรสชาติทั้งหมดเนี่ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
อยู่คนหนึ่ง
พูดถึงแม่ครัวใหญ่ในงาน เรก็เลยมาตามหาเพื่อที่จะเรียนรู้สูตรทำขนมครกซะเลย รสชาติขนมครกในงานที่แตกต่างกัน ไม่ได้เกิดเพราะการผสมแป้งและกะทินะคะ แต่เคล็ดลับอยู่ที่ตอนหยอดค่ะ หากหยอดหน้าขนมครกมากไปก็จะหวาน น้อยไปก็จะจืด ต้องพอดีพอดีค่ะ
อันนี้แป้งโม่กันเองหมดเลยปะคะ
นี่แป้งโม่แป้งสด
แป้งสดอย่างนี้มีหลงบ้างไหมคะว่าหลุมไหนที่ยังไม่ได้หยอดหน้า
ถ้าคนเป็นนะไม่หลงหรอก
อ๋อคือถ้าคนเป็นนี่ก็จะดูออกเลยว่าไหนที่ยังไม่มีหน้ากะทิ
ใช่ใช่ เนี่ยไม่ได้หยอดหน้าใช่ไหมถ้าไม่ได้หยอดหน้านะตัวมันจะแข็งใช่ไหม
อ่า อ๋อ
เออแล้วเราหยอดหน้าแล้วมันจะกลมกลืนกัน
อันนี้คือลืมหยอด <laughs> มีขนมครกที่ลืมหยอดด้วย
ที่เด็ดของงานอีกอย่างหนึ่งคือการแข่งขันพื้นบ้านที่ช่วยสร้างสีสันและเสียงหัวเราะในงาน มีทั้งแข่งแคะขนมครกลีลา ที่คนทำจะต้องเต้นไปแคะขนมครกไป แข่งขูดมะพร้าว ใครได้มากที่สุดก็ชนะ และแข่งกินขนมครกค่ะ ถ้าคุณผู้ชมอยากชิมขนมครกแบบฉบับตำบลวังพรมต้องลองมาที่งานนี้ค่ะ จะเดินแวะชิมเตาไหนก็ได้ เพราะที่วัดตั้งเป็นโรงทานทำขนมครกแจกฟรีด้วยสำหรับคนที่พลาดมางานปีนี้ก็ต้องดูปฏิทินปีหน้าให้ดีๆนะคะ เพราะว่า1ปีมีแค่ครั้งเดียว แล้วมาร่วมสืบสานประเพณีตักบาตรขนมครกน้ำตาลทราย ประเพณีเก่าแก่และมีเพียงหนึ่งเดียวในโลกที่นี่กันค่ะ